โรงเรียนกระแสสินธุ์วิทยา ปัจจุบันตั้งอยู่ที่ หมู่ สาม ตำบลเชิงแส อำเภอกระแสสินธุ์ จังหวัดสงขลา โดยมีเนื้อที่ทั้งหมด ยี่สิบเก้า ไร่ จากการบริจาคของประชาชน ด้วยการบริหารงานภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า บริหารนำหน้า พัฒนาการเรียนรู้ มุ่งสู่สากล ชุมชนร่วมใจ เทคโนโลยีก้าวไกล ใส่ใจคุณธรรม สิ่งแวดล้อมเลิศล้ำ น้อมนำความพอเพียง จากอดีตจนถึงปัจจุบัน โรงเรียนกระแสสินธุ์วิทยา มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อยกระดับการศึกษาของเด็กและเยาวชน ปัจจุบันโรงเรียนกระแสสินธุ์วิทยา ได้เปิดสอนนักเรียนตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จนถึงมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยมีมัธยมศึกษาตอนต้น ชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม และมัธยมศึกษาตอนปลาย ตั้งแต่ ม สี่ ถึง ม หก ซึ่งทางโรงเรียนได้จัดทำแผนการเรียนเป็นสองหลักสูตร ดังนี้ หลักสูตรการเรียนการสอนที่หนึ่ง คือ สายวิทย์ คณิต และหลักสูตรการเรียนการสอนที่สองคือ สายศิลป์ ไทย สังคม อังกฤษ ด้วยสภาพสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนไป ทางโรงเรียนตระหนักดีว่า การจัดการศึกษาที่ดีนั้น ต้องมีการปรับเปลี่ยนตามบริบทของสังคม เพื่อสอดรับมาตรฐานการศึกษาของชาติ จึงส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจในกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆอย่างมากมาย จึงมีการกำหนดคุณลักษณะของนักเรียนในภาพรวม คือเน้นให้นักเรียนเรียนเก่ง ความประพฤติดีมีคุณภาพ ทางโรงเรียนจึงมีการพัฒนาการศึกษาในทุกๆด้าน ให้มีความคิด ความกล้าแสดงออกในเรื่องต่างๆ และเน้นย้ำให้มีจิตสาธารณะต่อผู้อื่นอีกด้วย ทางโรงเรียนได้มีการจัดทำกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ทั้งในด้านกีฬาและกิจกรรมต่างๆของนักเรียน ทั้งนี้เพื่อให้สอดคล้องกับพันธกิจที่ว่า พัฒนาและส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานและเข้าสู่มาตรฐานสากล พัฒนาและส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณภาพตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีความรู้ความสามารถตามมาตรฐาน ตำแหน่ง และมาตรฐานวิชาชีพ เสริมสร้างสภาพแวดล้อมที่อบอุ่น ปลอดภัย เหมาะสำหรับเป็นแหล่งเรียนรู้ และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมยิ่งขึ้น ส่งเสริมให้ครูใช้สื่อเทคโนโลยี ไอ ซี ที ในการจัดการเรียนรู้อัตลักษณ์จิตสาธารณะ ส่งเสริมและพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนในการเข้ามาและสอดคล้องกับมาตรฐานโรงเรียนคุ้มครองเด็ก โรงเรียนกระแสสินธุ์วิทยาได้รับการรับรองมาตรฐานจากกระทรวงศึกษาธิการให้เป็นโรงเรียนดีใกล้บ้าน เพราะฉะนั้นท่านจึงมั่นใจได้ว่าเมื่อลูกหลานของท่านได้เข้ามาศึกษาภายในรั้วโรงเรียนแห่งนี้ ลูกหลานของท่านจะเป็นคนดี มีคุณภาพ และมีจิตสาธารณะต่อสังคมอย่างแน่นอน ด้วยคณะกรรมการบริหารงานที่มีคุณภาพ และบุคลากรที่มีความรู้ ความสามารถในกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ จะช่วยกันพัฒนาให้ลูกหลานของท่านเป็นบุคคลที่มีคุณภาพ เพื่อเป็นกำลังในการพัฒนาชุมชน สังคม และประเทศชาติ ในอนาคตข้างหน้าต่อไป